สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเกียร์ ฟอเวิร์ด นั่นเองครับค่ำคืนนี้เรายังอยู่การวิเคราะห์โปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้บอลค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะครับและวันนี้ผมก็จะมีคู่น่าเชียร์แบบคู่เล็กๆมาให้นะครับบอกเลยว่าสามคู่นี้ก็น่าจะเน้นกันได้อยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่บอลใหญ่ก็ตามนะครับเดี๋ยวจัดให้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็แล้วแต่ครับคู่นี้ให้เชียร์ที่โวลุนทารี่ได้เลยครับจะเฉือนชนะได้ในค่ำคืนนี้นะครับยังไงก็แล้วแต่ครับคู่นี้บาเต้โบริซอฟน่าจะชนะได้ถึงสองประตูอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นในเกมแบบนี้ผมมองว่าเป็นยูเวนตุเน่มากกว่าครับที่น่าจะบุกมาและทำได้ในเกมนี้นะครับเชื่อว่าจะไม่แพ้ออกไปหรือถ้าแพ้จริงๆครับก็จะแพ้แค่หนึ่งประตูเท่านั้นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมเกียร์ ฟอเวิร์ดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันพรุ่งนี้ขอให้ค่ำคืนนี้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ